มันจะมีอีกผลงานที่ผมคิดว่าทำออกมาได้ดีมากๆก็คือผลงานของคุณ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ครับ ที่ทำออกมาเมื่อ สอง เดือนที่แล้ว และผมชอบคอนเซปต์มากๆครับ คือมันจะเป็นแนวว่าถ้าเกิดสมมติว่า Titan ที วี Man อยู่ใน loop วนไปเรื่อยๆฮะ คือผมชอบคอนเซปต์แนวนี้มากครับ อารมณ์แบบตายแล้วกลับมาเกิดใหม่ซ้ำๆเดิมๆ เพื่อทำอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้น และใช่ฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นของคุณ ดับเบิลยู เอ เอส ดี กันครับคำเตือน เนื้อหามีสปอย และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ ดับเบิลยู เอ เอส ดี เปิดฉากมาเราจะเห็นฝูงของกองทัพ Astro Toilet และตัวหลักก็คือ Juggernaut Astro Toilet ครับ ซึ่งตัวของพี่แกก็จะพูดกับตัวของ Titan ที วี Man ครับว่า คราวนี้แกหนีไม่รอดแน่ ซึ่งตัวของ Titan ที วี Man ที่ได้ยินอย่างนั้น ตัวของพี่แกก็สยายดาบออกมา ก็จะพูดกลับไปว่า แล้วรออะไรอยู่ล่ะฟะ ซึ่งทั้งสองจะเข้าปะทะกัน ตัวของ Juggernaut Astro Toilet จะพุ่งเข้าไป แต่โดน Titan ที วี Man ยิงกระสุนพลาสมาสกัดเอาไว้ก่อนทำให้การโจมตีของเจ้า Juggernaut พลาดเป้าและไม่โดนตัวของ Titan ที วี Man ครับ แต่ตัวของ Juggernaut ก็จะวนกลับมาซัดกับ Titan ที วี Man อีกครั้ง และคราวนี้ Titan ที วี Man จะเอาแขนรับเอาไว้ได้ แต่ถึงอย่างนั้นตัวเขาก็ต้านไว้แทบไม่อยู่เลยครับ ตัวเขาพยายามจะกางโล่ barrier ออกมา แต่ตัวของ Juggernaut ก็ใช้หมัดอีกข้าง ในการทะลวง barrier ต่อยจนยับเยิน ทั้งนั้นที่ตอนแรกตัวของ Titan ที วี Man ก็ยับเยินพออยู่แล้ว ตอนนี้โดนกระแทกเข้าไปอีก แต่ตัวของ Titan ที วี Man ก็พยายามใช้ดาบสวนกลับมา ถึงจะโดน Juggernaut Astro Toilet เข้าไปเต็มๆ แต่เขาก็ไม่ได้สะทกสะท้านเลยครับ แถมยังต่อยซัดกลับมาใส่ตัวของ Titan ที วี Man อีก ซึ่งตัวของ Titan ที วี Man ที่ถูกต่อยก็จะหมุนตัวกลับ และซัดใส่ตัวของ Juggernaut ไปอีกหนึ่งที แต่คราวนี้ดูเหมือน Juggernaut จะโกรธจัดเลยครับ เขาก็ได้ใช้หมัดซ้ายของเขาต่อยตัวของ Titan ที วี Man และลากลงมานอนกองกับพื้น ก็จะซัดต่อด้วยกันต่อยอีกสองหมัด หลังจากนั้นตัวของ Juggernaut Astro Toilet ก็จะใช้ปืนในการปิดฉากตัวของ Titan ที วี Man ตูม หลังจากภาพขาวไปอยู่ดีเวลาก็ถูกย้อนกลับครับ การเวลาย้อนกลับมาตั้งแต่จุดเริ่มต้น ที่ตัวของ Juggernaut จะพูดถากถางตัวของ Titan ที วี Man เหมือนเดิม ซึ่งตัวของ Titan ที วี Man ก็ดูเหมือนจะรู้ตัวด้วยนะครับว่าถูกย้อนเวลากลับมา ซึ่งในตอนที่พูดถากถาง บริเวณมุมล่างซ้ายจอจะมีขึ้นคำว่า attempt สอง ด้วยนะครับ ถ้าแปลแบบให้เข้าใจก็คือเป็นเหมือนการนับเวลาว่า loop รอบที่ สอง นั่นแหละครับ กลับมาที่เรื่องของเรากันต่อ ที่ตอนนี้ตัวของ Titan ที วี Man คือยืนงง และพี่แกก็จะพูดประมาณว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น แต่พอพูดจบยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ก็โดนยิงเข้าให้ จากนั้นก็กลายเป็น loop ที่ สาม ครับ ซึ่งพอมาใน loop ที่ สาม ตัวของพี่ Titan ที วี Man ก็จะพยายามคุยกับตัวของ Juggernaut ครับ พี่ชายเรามาลองคุยกันดีกว่าไหม แต่ดูเหมือนผลลัพธ์ที่ได้ Juggernaut ก็ยิงใส่ตัวของ Titan ที วี Man เหมือนเดิมครับ จากนั้นก็จะวนไปสู่ loop ที่ ห้า ซึ่งตัวของ Titan ที วี Man คราวนี้หัวเสียจัดๆเลยครับ คือถึงกับตะโกนออกมาเลยว่า ให้ฉันได้พูดหน่อย แต่ก็ไม่วายโดน Juggernaut Astro Toilet ยิงตุยเฮ่อยู่ดี ตัดมาที่ loop ที่ เจ็ด ครับ คราวนี้ตัวของ Titan ที วี Man จะใส่หมวกแถมมีหนวด บวกกระดูดบุหรี่อีกต่างหาก อะไรกันวะเนี่ยซึ่งตัวของพี่ Titan ที วี Man ก็จะบอกกับ Juggernaut ว่า นั่นมันหนีไปทางนั้นแล้วครับ คือผมอยากจะบอกว่าแค่ใส่หมวกติดหนวดบวกดูดบุหรี่เนี่ยมันไม่เนียนหรอกนะปลอมตัวอะไรวะเนี่ยสุดท้ายก็โดนยิงตุยเย่ต่อ คราวนี้มากันที่ loop ที่ แปด ครับ ซึ่งตัวของ Juggernaut Astro Toilet ก็กำลังจะพูดประโยคเดิม แต่ดูเหมือนว่าตัวของ Titan ที วี Man จะไม่อยู่ตรงนั้นครับ คือพอกล้อง pan มา เราจะเห็นว่ามีป้ายที่เป็นรูปของ Titan ที วี Man วางอยู่ แต่ก็ตัวของ Titan ที วี Man จะหลบอยู่หลังป้ายครับ แถมมีพวก Secret Agent พยายามจะมาช่วยด้วยนะ แต่ยังไม่ทันได้ช่วยเลย ป้ายดันล้มซะก่อน เผยไต่จนได้ แล้วก็ถูกยิงไปตามระเบียบอีกทีหนึ่งครับ โอ้จะรอดไหมวะเนี่ย มาที่ loop ที่ สิบ ครับ มาถึงคราวนี้ ตัวของ Titan ที วี Man จะชูรองเท้าขึ้นมา เหมือนเอามาล่อ Juggernaut Astro Toilet บอกว่า นี่คือรองเท้ารุ่นใหม่ของจอร์แดนเลยนะ แต่ Juggernaut Astro Toilet คือไม่สนใจเลยครับ ยิงใส่ Titan ที วี Man ลูกเดียว จนตัดมาที่ loop ที่ สิบสาม นะครับ มาคราวนี้พี่แกจะทำท่าเหมือนกับแบบว่า ขอเวลาแป๊บนึงขอคุยโทรศัพท์ก่อน แต่มีเหรอครับที่ Juggernaut จะให้เวลา ก็ยิงสวนแสกหน้าเขาให้ซะเลย มาที่ loop ที่ สามสิบสี่ เลยครับ โอ้โห loop ไวมาก มารอบนี้คือไม่ทำอะไรเลยครับ ยืนเต้นแทน สงสัยจะเบื่อแล้วครับกับประโยคเดิมๆ หลังจากนั้นพี่แกก็โดนยิงไปตามระเบียบครับ ต่อมาเป็น loop ที่ เจ็ดสิบเจ็ด คราวนี้ดูเหมือนทั้งสองคนจะสลับร่างกันนะ กลายเป็นว่า Juggernaut Astro Toilet กลายเป็น Titan ที วี Man ไปเลยครับ แถมยังพูดประโยคเดิมที่ Juggernaut Astro Toilet พูดอีก คราวนี้ก็หนีไม่รอดแน่ ส่วนทางด้านของ Titan ที วี Man ที่กลายเป็น Juggernaut Astro Toilet ก็เหวอแดกเลยครับ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ตูม สุดท้ายก็โดนยิงไปตามระเบียบ ตัดมาที่ loop หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลยครับ คราวนี้ตัวของ Juggernaut Astro Toilet จะพูดแบบเดิม แต่ชะอาวที่ไหนได้ มันไม่ใช่เสียงของ Juggernaut Astro Toilet ครับ แต่เป็นเสียงของพี่ Titan ที วี Man ที่ล้อเลียน Juggernaut Astro Toilet แถมยังพูดอีกด้วยว่า ฉันนึกว่าแกจะพูดแบบนี้ซะอีก พร้อมหรือยังล่ะพี่ชาย พอสิ้นสุดเสียงโกคูมายังไงวะเนี่ย โอ้ยปวดหัว ตัดมาที่ loop หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ครับ คราวนี้ตัวของ Titan ที วี Man จะพูดถึง Omni Man ก่อนที่ฉากจะถูกตัดไปครับ ตัดมาที่ loop ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่คราวนี้ตัวของ Juggernaut Astro Toilet จะพุ่งเข้ามาโจมตี แต่ Titan ที วี Man ก็หลบได้ ก่อนจะซัด Juggernaut Astro Toilet กลับไป สอง ที จากนั้นก็ชาร์จพลังที่แกนกลาง และยิงสวนกลับไปอีกหนึ่งเม็ดครับ บอกเลยว่าโดนเต็มๆ ซึ่งตัวของ Juggernaut ก็พยายามจะยิงปืนของเขาออกมา แต่ตัวของ Titan ที วี Man ก็หัวหมอครับ รีบพุ่งตัวเข้าไปเอาแกนกลางดูดพลังงาน ทำให้ปืนไม่มีพลังงานครับและยิงไม่ได้ แต่ Juggernaut Astro Toilet ก็สวนกลับมาด้วยหมัด จน Titan ที วี Man คือปลิวกระเด็นไปเลยครับ ซึ่งตัวของ Juggernaut Astro Toilet ก็จะถามตัวของ Titan ที วี Man ครับว่าทำไมยังพยายามอยู่อีกล่ะ ซึ่งตัวของ Titan ที วี Man ก็ใช้มุกหนังมาเวลเลยครับ โดมามู ข้ามาเพื่อต่อรอง โอ้ยผมนี่อยากจะบ้าตาย ว่าแล้วมุกนี้มันต้องมา แต่ถึงอย่างนั้นตัวของ Titan ที วี Man ก็ไม่ยอมแพ้ครับ ก่อนที่ฉากจะตัดมาที่ loop ต่อมา ซึ่งเป็น loop อะไรก็ไม่รู้ครับ แถมตัวของ Titan ที วี Man ก็ยังงงเลยครับว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่ไหน แต่คนที่อยู่ตรงหน้าของ Titan ที วี Man ก็คือตัวของ Titan Cameraman ครับ ตัวของ Titan ที วี Man ก็กล่าวทักทาย แถมถามกลับไปด้วยความตกใจว่า นี่พี่ชายยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย ดีใจจริงๆที่ได้เจอนายอีกครั้ง แต่พอคุยกันจบ Juggernaut ก็ยิงตัวเย่ไปอีกรอบครับตัดมาที่ loop สามร้อยยี่สิบแปด คราวนี้ตัวของ Juggernaut จะยิงกระสุนไป แต่ตัวของ Titan ที วี Man คือหลบได้ ก่อนจะงัดปืนจากไหนไม่รู้ครับขึ้นมา เตรียมยิงใส่ Juggernaut ครับ แต่สุดท้ายก็โดนลงทัณฑ์จากฟากฟ้าอยู่ดีอ้า ถัดมาที่ loop สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับ ซึ่งตัวของจักรนอตก็จะบูลลี่รูปร่างของ Titan ที วี Man ซึ่งพอกล้อง pan มาให้เราเห็นเท่านั้นแหละ คือตัวของ Titan ที วี Man ตอนนี้ อุปกรณ์กิ๊กก๊อกมากเลยครับ คือมันดูแย่กว่าร่าง หนึ่งจุดศูนย์ อีกนะเนี่ย และสุดท้ายก็โดนจักรนอตยิงไปตามระเบียบครับ ถัดมาที่ loop หนึ่งพันห้า คราวนี้ตัวของ tvman จะเอาตัวของ จี ที เอ หก มาขายแล้วครับ ก่อนจะปิดฉากไปด้วยประโยคที่ว่า เราคงไม่ได้เล่นมันในปีนี้แน่ แม่แซวแรงซะเหลือเกิน ต่อมาใน loop ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ คราวนี้ตัวของจักรนอตแอสโตรทอยเลตจะพูดประโยคเดิมเป๊ะๆ เหมือนกับในตอนแรก ซึ่งตัวของ Titan ที วี Man เขามีไม้เด็ดมาครับตอนนี้ เขาได้บอกกับตัวของจักรนอตว่าเขามีอะไรจะให้ดู จากนั้นก็งัดตัวของลูกของจักรนอตแอสโตรทอยเลตออกมาเฉยเลย เฮ้ยไปเอามาตอนไหนวะเนี่ย แถมตัวลูกของจักรนอตแอสโตรทอยเลตพอเห็นพ่อก็พูดร้องขอความช่วยเหลือใหญ่เลยจักรนอตแอสโตรทอยเลตที่เห็นดังนั้น พี่แกก็ทำตาโตทำตาซึ้งเลยฮะ แต่ไม่เหลือจักรนอตแอสโตรทอยเลตจะยอม เฮียแกชาร์จปืนขึ้นมาหวังจะยิงใส่ไททันทีวีแมน แต่ไททันทีวีแมนก็งัดดาบออกมาเหมือนกัน แถมบอกกับจักรนอตอีกว่า เฮ้ยถ้าขยับลูกแกตายนะเว้ย ทิ้งอาวุธมาซะ แล้วลูกแกจะมีชีวิต โอ้โห นี่มันแผนจับตัวประกันนี่หว่า อย่างสกปรกอะไรกันครับเนี่ย ซึ่งตัวของจักรนอตแอสโตรทอยเลตก็ดูเหมือนจะไม่อยากทำตามหรอกนะครับ แต่สุดท้ายก็จำใจถอดปืนออกมา จากนั้นก็โยนไปให้ตัวของไททันทีวีแมนครับ ซึ่งพอตัวของไททันทีวีแมนได้ปืนไป ตัวของพี่แกก็ทำการเปิดวาร์ปแล้วปล่อยตัวของลูกของจักรนอตแอสโตรทอยเลตออกมาทันที แต่ตัวของลูกของจักรนอตแอสโตรทอยเลตไม่ได้กลัวไททันทีวีแมนเลยนะครับ แถมหันมาโบกมือ bye bye แล้วบอกว่าเจอกันใหม่อีก อะไรกันครับเนี่ย แถมยังกระดิกหางดิกๆด้วยนะ ก่อนจะกลับมาหาตัวของพ่อของตัวเอง โอ้ยนี่มันการทรยศครั้งยิ่งใหญ่ ให้ตายเถอะโว้ย แม่ก็จบไปแล้วนะครับ แถมจบสวยซะด้วยไททันทีวีแมนรอด รอดไม่พอนะ คือเอาปืนของจักรนอตกลับไปได้อีก แย่งเทคโนโลยีมาเห็นเห็น แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ